สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับปายแล้วก็เนตตี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะ เรามาทำอะไรคะปาย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีทริปถ่ายภาพอีกแล้วนะคะ จากชมรมร้อยเอ็ดโฟโต้คลับนะคะค่ะ แล้วก็ไปติดตามชมกันเลยนะคะว่าการถ่ายภาพแล้วก็นางแบบสุดสวยของเรานะคะ จะเป็นใครนะคะ
เป็นยังไงเป็นใคร แล้วเขาทำงานกันยังไง เดินติดตามชมกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับนางแบบของทริปนี้กันนะคะ ให้นางแบบแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อพิรยาพลสว่างค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องฟิล์มค่ะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปีที่เท่าไหร่คะตอนนี้
มัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ โรงเรียนสตรีศึกษาค่ะ
ความประทับใจในการทำงานครั้งนี้ค่ะ มีความประทับใจไงบ้างคะ
ก็ทริปครั้งนี้นะคะ ก็เป็นทริปแรกของน้องฟิล์มก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ พี่ๆทีมงานทุกคนก็เป็นมืออาชีพมากเลยค่ะ
ช่างภาพโหดหรือเปล่าคะแต่ละคนนี่
ไม่นะคะ ส่วนมากจะฮามากกว่า เพราะเข้ามาครั้งแรกนะคะ ก็มีเฮียโอนะคะ ก็ทักมา <laughs> ว่าสวยตัวจริงสวย
เราภูมิใจนะคะ
<laughs> สวยกว่าตัวจริงค่ะ
ช่วยตัวจริงมันเป็นยังไง
ก็ <laughs> ก็นี่แหละค่ะที่หา
งงงวันนี้ก็ขอบคุณน้องฟิล์มมากเลยนะคะ ที่มาเป็นแบบให้แก่เรานะคะ ชมรมร้อยเอ็ดโฟโต้คลับนะคะ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ